เข้ามาตั้งสองปีเลยเนี่ย
สูตรนี้สองปีแล้วก็ถูกมาสามสิบแปดงวดติด
สองปี สามสิบแปดงวด
งวด วันที่สิบหกนี่จะเป็นงวดที่สามสิบเก้าถ้าแม่นเข้าอีกกับ
งวด สามสิบเก้าแมน
ลั่นไปเลยเป็นสามสิบเก้า
ลั่นไปเลยครับผม ที่แรกมาที่เปลี่ยนสูตรเรื่อยๆเนาะเนี่ยเรียกสูตรมันก็บอกมั่นคงเนาะ
อืม
โอ้
เปลี่ยนสูตรอันนี้เป็นเลขสูตรบ่
เป็น
เรียกสูตรดิ
จ้ะอ๋อ
เป็นหลังอย่างเดียว
สูตรคำนวณ
แมน
ล่างอย่างเดียว
หลังอย่างเดียวแหละบนก็ต้องหัก
อ๋อบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แมนว่าจะสืบมวนแต่ผม
จังหวัดเกาะสามสิบ
<laughs> บอก บอกข้างล่างนี่สามสิบแปดงวดนี่สามสิบเก้านี่สิฮอดเนี่ย
สามสิบแปด โอ้ไม่เคยหลุด
บ้านเนี่ย บ้านในทุนเจ็ดเก้าตัวเก้า
อืม
งวดนี้ก็ได้ทุนเจ็ดเก้าตัวเก้าเนาะ
ป้า
อืม
ถือมาติดต่อกันนี่สามสิบแปดงวดแล้ว
แม่บอบอบอพ้นถือกันเนาะแต่ว่าผมมันบอก
เราสูตรที่เฮ็ดมาเลขมันเข่านะ
แม่น ก็คือถือถือเก้าเก้าเก้าก็ถือเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
สี่สามก็ถือเนาะบางหันเดียว บ่เอาเจ็ดเก้าไง
อืม
แปลหกเก้าไปเนี่ยโอ้ผมนอนก็บ่หลับ
อืม
มาเสียดายหลายวันนะบอก
แต่ว่าให้วิ่งเก้า
แม่พี่เก้าแม่บ้านก็บอกคนอยู่เนี่ย เก่าบ่พี่เก่าก็ถือเก่าเลยเนาะ
อืมจ้า
ข่อยว่าสิซื้ออยู่เด้ ข่อยเป็นแบบรถกระเบบ่อยู่นำเห็นเจ้าของเพิ่นขาย
ไปซื้อเอาไปแต่ดอกรักเก่าเด้อสิเนาะ
ดวงก็บ่มีคือดอก
ดวงบ่มี
ศูนย์เจ็ดเก้ามาแน่นอนเด้อ
ศูนย์เจ็ดเก้า
ครับผมมาแน่นอน
จ้ะ
วันนี้มันตีเป็นตั้งแต่ ว่าบ่เรียนแล้ว
งวด
เอาเก้าอี้ละ
งวดนี้งวดที่สามสิบเก้าแม่นบ่ค่ะ
สามสิบเก้าครับผม
เป็น
สามสิบเก้า
สูตรคำนวณ
ดูคำนวณเนาะ
แต่ว่าส่วนมากนี่ล่างสิแม่นแม่นบ่ค่ะ
แม่นดูหลักสิบอย่างเดียวเด้อ
หลักสิบล่างอย่างเดียวพร้อม
แม่นครับแม่นเจ็ดเก้าที่เขาก็ถือเก้าเจ็ดว่ามันมันมันอยู่ร่วมกันมันว่าล่ะ
เก้านี่คือหลัก
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดนี่นะครับมันเข้าไว้ทั้งกันนี่นะมันมาอยู่หลักสิบเนาะ
ค่ะ
ผมจะเรียนรู้เจ็ดแปด งวดเนี่ย เจ็ดแปดก็เจ็ดหนึ่ง
งวด งวดนี้
เจ็ดหนึ่ง
แมน
งวดนี้เด่นเจ็ดแปดกับเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด แมนแต่ว่าเจ็ดศูนย์ก็
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมีมีมีอะไร
กันไปเนาะ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็คือเก่ามาพอมันอยู่หลักสิบเนาะ
จ้ะ พอแล้วเขียน
แต่ว่าเจ้าดีไปซื้อเจ็ดเก้าเดียวเดียวอีกว่ามันก็ว่ามักถึงได้
มันตกเก่าอ่ะเจ
เก่าไปบน
โอ้เก่าไว้บนซะเนาะ
เออบนแน่นอน
พอมันมาลางแล้ว
หากับเก่าบอกเกไว้แล้วซื้อตัวละล้านเลยเนี่ย
โอ้
บอกคนเบิ่งกับเอ้ยเดี๋ยวซื้อซื้อว่าซื้อกับผมมาสับบัตรมืดที่เรียกออกอ่ะ
อืมงวดนี้บอกเก้ไว้ว่าให้ซื้อตัวละล้าน
บอก ถึงวัดพระหันไหนซื้อตัวละล้าน
เอาพ่อเขียนให้จักบาทนะพ่อ
จังบ่ลืม
เอาปากกาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เดี๋ยวให้เราเขียนนั่นแหละเดี๋ยวค่อยลอก
พ่อโอเขียนนะ โอ้จังค่อยนั่น
เดี๋ยวให้พอเราเขียนให้ก่อน
เนาะ คือเจ็ดเก้าเนาะ
อันนี้เป็นสูตรล่างมันบ่ค่ะ
หลังอย่างเดียวเด้อ
อ๋อ
หลังอย่างเดียว
ค่ะ
อยู่หลักสิบเด้อ เนี่ย
หลักสิบ
อืมหลักสิบ
งั้นผมจะจับให้กู้ไว้ให้ เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แต่แต่ผมสิทำนั้นกับเจ้าซื้อทุนเจ็ดก็ได้เด้ออันนี้บอกพูดฟังถึงซื้อ
จ้า
อันนี้มันคือที่หลายตัว
โอ้ย่านหลายตัวก็เลยเอาจับซ้ำนี่เอาแต่ตัวมาก
แมน อันนี้บัดนี้บนบ่เนี่ย
นี่บน
มันน่ะก็ว่ากันหาที่เก้า หาเก้าเด่นที่เก้าเนาะ
อืม
เด่นที่เก้านี่เด่นที่เจ็ด หานี่กันมันขันมันหลีกจากเก้าบ่มีนี่มันออกหาสามเด้
ห้าสาม
เออผมบอกอีกสิ
เออ
อ๋อ
ขันมันหลีกออกจากเก้าเด้
ค่ะ
จ้ะ
ผมให้สามตัวให้ตัวเดียว
ให้เม็ดเดียว
ให้เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
หาศูนย์เก้า
เออแต่ว่าเอาตัวหลีกใส่น้ำนะนะพ่อเพราะว่าเม็ดเดียวมันก็หาเดียวมันหลีกจากเก้าสิเป็นสามบ่แม่นบ่พ่อ
อันนี้ได้ผมกับเจ็ดไปหาไว้เนี่ย หาเก้าก็ได้เด้ เดี๋ยวหาสามสิบ่คันคันมันออกจากมันคันบ่มีอันเก้าดิ
เก้า
คันบ่มีเก้ามันจะเป็นสาม
จ้านั่นล่ะกันไว้ให้
มันออก
กัน
นะค่ะ
หาสามมันเนาะหาสามตัว
เลยพ่อกันเลย
คันเก้าบ่มา
เดียว
จ้ะ
มันสิเป็นหาสาม
หาสามทันทีเนี่ยตัวเนี่ย
อันน่ะ
มันเป็นสันหาหาหากับเก้านี่มีแน่นอนบนน่ะ
ค่ะ
ยังไงก็มี
คันบ่กอดกันมานี่ก็อาจสิมาแยกจังมาหาสามหรือว่า
แม่น กันมาเก้ามาเก้าเก้าก็ได้นะผมบอกฟังกันเป็นเลขตอง
ค่ะ
ค่ะ
กันเบิ่นเนาะ
เบิด หานี่กับมันมากกับกับมันเลียกับเก้า
แต่ตามสูตรของอันพ่อที่เฮ็ดมานี่ ส่วนมาก มันจะว่าเข้าล่างดีหรือว่าเข้าบนดี
เขาล่างดีน่ะล่างนี่เขาดีแต่บนกับเขากันได้จับคู่เนี่ยปอกปอกแปะแปะหน้ามันกันหลายตัวเนาะ
อ๋อ มันบ่แม่นคือล่าง
แมนแต่กับมันกระถือมีอยู่แล้วเพราะหันกันได้ศูนย์กับสามเนาะมันก็จับคู่ออกคอมันเล่นแบบ
จับ ค่ะ อ๋อ
กอดคอเลย
อืม
งวดก่อนนี่มัน
ศูนย์กับสาม
มันมาศูนย์กับสาม
แมน
พ่อ
เอาเอาสามไปท้าย
เอาสามไม่ใช่
อ๋อค่ะ
สามไปท้ายก็ซื้อศูนย์แปดสามศูนย์เจ็ดสาม มันก็ถือที่บ่มีหกอ่ะ
ค่ะ
โอ้มันนอนก็บ่หลับผม
โอ้
เกือบแตกสามตัวเนาะ
อ่ะ แมนนอนก็บ่หลับวันเลย
เก้าศูนย์สาม
แมน
อืมเกือบ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แล้วเอาสามไปถ่ายถือแล้ว
ตามไม่ท้าย
แต่ว่าคันเอาสามมาไว้กลางนี่คันตัดบ่ได้ตัดสองตัวบ่
บ่ได้ตัด
เอาแต่สามตัวเลย
เอาแต่สามตัวล้วน
อืม
นั่นดิปกติว่าไหนนี่น่ะแต่
อืม
นอนก็บ่หลับนะบักเก็ตเก้าเนี่ยผมนอนบ่หลับเลย เก็ตเก้าเนี่ย
เสียดายแฮง
งวดก้อนถืออยู่ที่สามสี่
ก็โอ้สี่
ที่สามถือว่าหลายบาทดอก ศูนย์เก้าถือหลายบาทศูนย์เก้าอ่ะ
ค่ะ
เก้าเก้าก็ถือหลายบาทถือบางหกงวดเจ็ดงวดตอนได้เฮ็ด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 ตัวเองถือบัตรนั้นจับคู่ใช่ปะก็
เฮ็ดเองซื้อเอง
คำมันขันเขาน้ำกันเนี่ยผมไม่ค่อยถึงไหม
ค่ะ
เป็นโชคดีตอนนี้เฮามาพักนี่ได้มาพ้อ
มาพักอยู่นี่ได้มาพ่อคุณพ่อหยังก่อค่ะ
ปวดสบายครับ
พ่อสวัย
พ่อสวัย
ขันมันนั่นคอยเบากันไม่เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้บอกไปทูฟัง
บอกสู่ฟังเนาะ
แต่ แนวทางของพ่อนี่แต่ละงวดนี่มีสิมีฝันมาเพิ่มเติมบ่จ้า
บ่บ่บ่ฝัน
เอาคำนวณเอาอย่างเดียว
คำนวณนั่นเดียวเปลี่ยนสูตรเรื่อยๆนะครับมันบ่เข้า
อ๋อ
เปลี่ยนสูตรเรื่อยแต่ว่าอันนี้บ่ได้เปลี่ยนโดนแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันแต่ว่าบนนี่
งวด
ได้มาที่ผ่านงวด
บนสิบห้างวด
อืมยังบ้านผิดเสียดอกเนี่ยมาสองตัว
แต่ว่า
สองตัวมาหนึ่งตัวเนี่ย
ค่ะแต่ว่าความแม่นยำสิมาอยู่ที่
เออมันจำ
นี่พ่อเอามัน
อ๋อเขียน
ล่าง
จังโตใหญ่จ้ะ
กับเขียนเอาเลยก็ได้
เนาะ
บ่พ่อเขียนตัวใหญ่ๆนั่นให้เอฟ
โอ้ย
ซี เพิ่นเห็นเอาเอาตั้งแต่โตนี่ที่ว่าบนเป็นบนลางเป็นลางเนาะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่างละ
เออบนเป็นบนลางเป็นลางพ่อที่พ่อมักตัวใดพ่อเขียน
คัดเอา
มันจะเข่าบ่
ตัวใหญ่ๆเลยบนวางสิ
เนาะเอาทันที
เออบน
คัดเอาคัดเอาตัวที่
จ้ะ
ตะกี้เขาก็พอมามาเอาผมอยู่เข่าเท่เดียว
ไปเพิ่นลงทุน
จ้ะ
เมื่อก็บ่เขาท่าเลยเอาไปเปลี่ยนสูตรไปเปลี่ยนสูตรมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไม้เนี่ยสูตรอ่ะ
ก็เลยเปลี่ยนสูตร บัดนี้มาสูตรนี่
อืม
โดนเนี่ย
มันคือส่ง
ส่งเขาโดน
คือติ
ส่งคือเนี่ยมันเข่าท่าเนี่ย
แต่เพิ่นกับฝันบ่ได้มาหาเนาะ
เออ
เอาละ
อาจจะพอตัวเนี่ย
ทีนี้บนจ้ะ
จ้ะ
แม่นค่ะ บน
โอ้ยกิโลเกียนผิดแล้วเนี่ย
ล่าง พลิกไม่ก็ได้ค่ะ
เสียแล้ว
เขียนผิดแล้วเนาะ
จ้ะพลิกพลิก
กิโลผมว่าเขียน
พอพี่ว่าทางนี้เขียนแล้ว
อ๋อบอก
เอาทั้งนี้เลยเนาะ
เขียนโลดทางนี้ก็ได้ดอกค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ บนเนาะ
บน
ห้ากับเก้าเนาะ
จ้ะห้ากับเก้า
เด่น
ซื้อเก้าตัวละล้านโลดสี่บ่บอกว่าค่ะ
เก้า
บอก
บอกเราเลยเดี๋ยวเราก็พูดก็
บอกอันเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยเห็นบ่ค่ะ
เนี่ยแต่ของที่สอดเพิ่นนั่นน่ะที่ตรงมาวัดเนี่ย
จ้ะ บอกเจ้เพิ่น
เพิ่นบอกเพิ่นก็บอกให้ถือดอกเพิ่นก็เคยถือน้ำเลี้ยอยู่ตะเกีย
ค่ะ
บัดพักหลังที่เพิ่นวิ่งบนลางมันเบิดหลายแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
อืม ซื้อตัวละล้านเลย
ตัวละล้านเลยบอกบอก
ตัวละล้านเลย
อ่าโอ้ผมก็เขียน
เจ๊ บอกเจ๊รีสอร์ท
โอ้เขียนไกลกันแต่ละตั้งหอมซะเนาะ
สามสิบแปดงวดติด ค่ะ
ผมก็เขียนผิดไปเลยก่อน
บ่แม่นตัวนี้เพิ่นสิให้เน้นซะบ่พ่อ
นี่ละตอนนี้แล้วเนี่ย
โอ้วงกลมซะพ่อเอ้ย
เด็ก เด็กเด็กบนเด้อ
บนติพ่อห้าศูนย์เก้าบน
เออล่างผมก็เขียนผิดกันถึงเนาะ
เอ้ยเขียนธรรมดาล่ะพ่อสั้นเนาะ
สั้นเด้พอเราบ่ได้นี่โดนแล้ว
บ่ได้โดนแล้ว
เราเว้า เว้าเลี้ยงเลขให้ YouTube อันสายอันโชคลาภได้ยินเนาะก็ตั้งกล้องแล้วแหล้ว
แต่ว่าไปฝากไว้กับพร้อมอย่าลืมเด้อเก้าเด้อเบิ่งก็บ่สนใจ
ค่ะเราก็บ่สนใจเนาะ
ไปครับ
แม่นมันหลายมันหลายอาจารย์
มันมันบ่ถือโดนแล้วนะบัดนี้เพิ่นก็เลยบ่มาเสีย
แต่ว่างวดนี้
ค่ะ
เก้าล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น บ่เก้ากับห้านี่มีแท้
อืม
มีแท้
ๆมีแท้ๆแน่นอนเนี่ย
พี่น้องค่อยเบิ่งเนาะค่ะเนาะบน
มันจะแม่นบ่ถ้ามันผ่านมันจะไปหาตามนั่นดีเลย
เป็นบนลางเป็นลาง
ๆกันค่ะ
บนอันนี้ล่างเนี่ย ผมจะให้วิ่งที่เก็บเนาะ
จ้ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อสไหวค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อค่ะ